เอาอินทรีย์วันนี้เราเจอกับชูทรัพย์อะนะ
ชูทรัพย์ครับพีนะ
ไม่เคยชก
ไม่เคยชกกันครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่นี่
120ครับ
เมื่อเช้าชั่งมาจากค่ายเกินเท่าไหร่
เกินอยู่ประมาณปอนด์นึงครับ
ผ่านเรียบร้อย
ผ่านเรียบร้อย
ซ้อม UPK
พีเคเสร็จเลย
กี่วันรอบนี้เอา
ประมาณเกือบเดือนครับรอบนี้
เกือบเดือนนะเราชกมวยมาสักร้อยเท่าไหร่ได้นี่
ครับ 100กว่าครับเกือบ200มั้ง
สามไฟต์ล่าสุดเราชนะกี่ไฟต์
ชนะไฟหนึ่งแพ้สองครับ
ล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
123วันนั้นไปแทน
ที่ไปแทนนะแต่ว่า
ครับ
weight นี่คือ weight ของตัวเอง
เวท ตัวเองครับ 120ก็4-5
คุมกี่โลรอบนี้
โลครับ
น้ำหนักปล่อยๆประเภทยังไงเราประเภท
60ได้ครับ เดินบูดูดันครับ
เห็นไหมชูทรัพย์นี่ยังไง
ฝีมือ
ฝีมือนะเอาละ
แรงตายไม่ดีครับ
ครับ <laughs> วันนี้ร่างกายดีแน่นอนเอาเป็นคนจากจังหวัด
ครับ อำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ
ฟ้ากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ก็ฝากพี่น้องชาว ฝากพี่น้องชาวอำเภอละงูจังหวัดสตูลและพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีนะบ้า ชูทรัพย์วันนี้สีเสื้อเป็น PS อะไรอาร์มวยไทยนะวันนี้120เจอกับจ้าวอินทรีย์เคยชกไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้120เช้ามาเกินไหมเท่าไหร่
จุดแปด
ผ่านแล้วนะรอบนี้เราไปซ้อมอยู่ที่ไหนที่อุดรที่บ้านนะกี่วันรอบนี้
อุดร เดือนกว่า
ชกมวยมาโรกี่ร้อยแล้วตอนนี้
100 กว่าไฟครับ
สามไฟหลังเป็นไงผลงาน ชนะกี่ครั้ง
ชนะหนึ่งครั้งแพ้สองครับ
ล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
117ครับ
120นี่เราคุมไหม
สบาย
สบายสบายนะน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
58
เราเข่าลูกฝีมือ
มือ
จ้าวอินทรีย์นี่ก็น่าจะเดินต่อยหมัดนะเราดูน่าจะยาวกว่าเขาหน่อยนะเราเป็นคนจากจังหวัด
สารคาม
ฝากไปข่าวเชียร์นะครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
เต็มที่
ตอนเต็มที่แน่นอน
ขอโชคดีครับผม